สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราใน Coolple Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็ตามหัวข้อคลิปที่แจ้งเอาไว้เลย เราจะมารีวิวน้ำหอมกลิ่น Lazy Sunday Morning จาก Replica ค่ะ ซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ เราก็มีโอกาสได้ทดลองใช้เขามาเป็นระยะเวลาสักประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ก็วันนี้มีโอกาสนะคะ ได้มาทำรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก่อนจะไปเริ่มชมคลิปค่ะทุกคนเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกลิ่นนะคะ ทุกคนเราขอพูดถึงความเป็นมาของน้ำหอมในลาย Replica ก่อนนะคะ เขาบอกว่า Replica เนี่ยแปลว่าการจำลองนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหอมในลายเนี้ยจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจำลองกลิ่นนะคะ จำลองอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ ในขณะที่เราอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ หรืออยู่ในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ สำหรับตัวเราเองเนี่ย เป็นคนที่เวลาได้กลิ่นอะไรมักจะนึกถึงเหตุการณ์นั้นๆ หรือนึกถึงคนที่เราเคยได้กลิ่นจากเขา ใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอาเอ่อ สถานการณ์ต่างๆนะคะ มาจำลองเป็นกลิ่นเพื่อลึก เพื่อให้มันเอ่อรื้อฟื้นความทรงจำของเราเนี่ย หรือทำให้เราเกิดความประทับใจขึ้นมาได้ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลย ในลาย Replica นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม กลิ่นนะคะ มีทั้งเป็น อี ดี ที แล้วก็เป็น อี ดี พี นะคะ สำหรับเราเนี่ย เราเลือกตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากลิ่นที่เราเลือกมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มที่แพคเกจจิ้งกันก่อนนะคะทุกคน เอ่อ กลิ่น Lazy Sunday Morning นะคะ เนี่ย หน้ากล่องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราไม่ได้แกะซีลออกนะคะ เราแกะซีลออกด้านก้นมันนะคะ เราไปได้เคล็ดลับมาจาก เอ่อ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าเวลาแกะให้แกะซีลด้านล่างแล้วเราจะแบบเก็บมันไว้ได้ได้ดีกว่าเวลาแกะซีลด้านบนแล้วก็เวลาขายต่อขายง่าย เออ อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่กลิ่น Lazy Sunday Morning นะคะ ก็จะเป็นโลโก้จะเป็นรูปผู้หญิงนอนเปลือยกายอยู่ใต้ผ้าห่มสีขาว โชว์แผ่นหลังอันสุดแสนเซ็กซี่นะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็มีชื่อกลิ่นติดอยู่นะคะ ตัวนี้เป็น Eau de Toilette นะคะ เอ่อ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้เราซื้อมาจากเคาน์เตอร์ที่สยามพารากอนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราซื้อมาในราคา สี่พันห้าร้อย บาท นะคะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้น้ำหอมในลายนี้จะขึ้นราคาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าล่าสุดเคยสอบถามไปนะคะ เป็นกลิ่นอื่นนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่ะ เรามาดูที่ขวดนะคะทุกคน สำหรับขวดของ Replica เนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่า ขวดเขามีความมินิมอล มีความไม่มีอะไรแต่มีอะไรนะคะ เราชอบน้ำหอมที่เป็นขวดแบบนี้มากเลย คือมันไม่ต้องมีอะไรมากมายอะทุกคนจะเอเห็นหน้าในขวด อ่ะ มัน มันตรงเนี้ยมันก็จะเขียน เอ่อ ชื่อกลิ่นใช่ไหมคะ ชื่อกลิ่นว่าชื่อกลิ่น Lazy Sunday Morning นะคะ แล้วก็ถูกสร้างสรรค์รังสรรค์ขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็มี fragrance description นะคะ อธิบายกลิ่นว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นลักษณะยังไงใช่ไหมนี่เขาก็บอกว่าเป็น soft skin and bed linen นะคะ style description ก็คือเป็น female fragrance นะคะ เหมาะกับผู้หญิงนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็นผ้านะคะทุกคนไม่ใช่กระดาษ อันนี้เป็นผ้าเหมือนผ้าแคนวาสนะคะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเก๋ไก่สไลเดอร์อะ มันชอบมากๆเลย แล้วก็มีผ้าพันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ รอบๆคอขวดตรงนี้นะคะ อันเนี้ยขวดเราให้แบบให้คะแนนเยอะเลย เพราะว่าเราชอบขวดมากนะคะ แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คือฝาทุกคน มันมาแบบนี้เลยนะคะ มันไม่มีฝานะคะ เออ เราไม่รู้ว่าการที่เขาไม่มีฝาเนี่ย เพราะเขาต้องการจะสื่อถึงอะไรหรือเปล่านะคะ หมายถึงว่าขวดเนี้ย มันไปคล้ายกับอะไรไหมที่แบบไม่จำเป็นต้องมีฝานะคะ แต่โดยส่วนตัวเราอะเราแบบชอบที่มันมีฝามากกว่านะคะ ตอนที่แกะออกมาจากกล่องอะ มันจะมีพลาสติกนะคะ ขาวๆแบบครอบเอาไว้นะคะ ตอนนั้นก็แปลกใจนิดนึงว่าเออมันไม่มีไม่มีฝานะคะ กลิ่น Lazy Sunday Morning นะคะ นอกจากขวดมันจะมินิมอลสวยงามอะไรเงี้ย เราขอพูดถึงชื่อกลิ่นของเขาหน่อยนะคะ เรารู้สึกประทับใจชื่อกลิ่นเขามากเลยนะคะ คำว่า lazy Sunday morning คือหมายถึงเช้าวันอาทิตย์อันแสนจะขี้เกียจของเรานะคะ แล้วมันจินตนาการว่าเฮ้ยกลิ่นของเช้าวันอาทิตย์ที่มันขี้เกียจเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเช้าวันอาทิตย์ของทุกคนมันเหมือนกันไหม เช้าวันอาทิตย์ที่แสนขี้เกียจของทุกคนอ่ะ มันเป็นเหมือนกันไหม แล้วแบบกลิ่นเขาจะสื่อออกมาเป็นลักษณะไหนนะคะ มันก็ให้ความตื่นเต้นตั้งแต่เราแบบอ่านชื่อกลิ่นแล้วนะคะ จริงๆวันนั้นที่เราไปลองนะคะ ที่สยามพารากอนเนี่ย เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วนะ ไม่ได้เพิ่งไปนะคะ เออ มัน มันมีอยู่แบบเยอะแยะมากเลยเป็นสิบกลิ่น แล้วเราก็ลอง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 จนแบบจำไม่ได้แล้วทุกคนว่าลองกลิ่นอะไรไปบ้างนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาตกหลุมรักน้องคนนี้แล้วก็ซื้อเลยนะคะ ในวันนั้นเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่กลิ่นกันเลยนะคะ ขออนุญาตดูโน้ตกลิ่นของเขาก่อนนะคะ ว่าโน้ตเขามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้อ้างอิงมาจากเว็บ Fragrantica นะคะ Top note จะเป็น Aldehyde Lily of the Valley แล้วก็ลูกแพรนะคะ Middle note จะเป็น Orange Blossom Rose แล้วก็ Iris นะคะ Base note จะเป็น Ambrette Patchouli Leaf and White Musk นะคะ ก็ตามนั้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะว่า Top note Base note Middle note มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกลิ่นกันเลยทุกคน อ่ะ ฉีดลงไปแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง เรามีความรู้สึกว่าพอฉีดออกมาทีแรกอ่ะ มันจะให้กลิ่นที่เป็นกลิ่นสังเคราะห์นิดนึง คือเป็นกลิ่นไม่ธรรมชาตินะคะ เป็นกลิ่นสังเคราะห์อะดมแล้วรู้สึกเลยด้วยว่า อันนี้มันไม่ใช่กลิ่นธรรมชาติ ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ ไม่ใช่กลิ่นอะไร แต่มันเป็นกลิ่นที่มีการแบบปรุงขึ้นมาแบบสังเคราะห์ขึ้นมา ไม่รู้นะ อันนี้รู้สึกขึ้นเองนะคะ กลิ่นเปิดของเขาทุกคนเรารู้สึกว่ามันไม่มีความฉุนเลยนะคะ โดยปกติของน้ำหอมที่แบบเราฉีดออกมาใหม่ๆอ่ะ มันจะให้ความรู้สึกฉุนขึ้นมาก่อนสักนิดนึงนะคะ แต่สำหรับตัวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยฉุนนะคะ มันมีความแบบละมุนของกลิ่นตั้งแต่แบบสเปรย์แรกที่เราสเปรย์ออกมานะคะ กำลังสูดดมความเป็น lazy Sunday morning ทุกคน พอเราดมกลิ่นนี้แล้วเนี่ย เรารู้สึกเหมือนเรากำลัง อ่ะทุกคนคิดภาพตามนะคะ สายสายวันอาทิตย์ที่เรานอนแล้วตื่นขึ้นมาสักแบบแปดเก้าโมงสายและเก้าเออสายของแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วกันนะ สำหรับของเราอาจจะเป็นแบบแปดเก้าโมงแล้วแบบแสงอาทิตย์สาดมาที่เตียงของเราแล้วเรายังคงนอนอยู่ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนใหญ่สีขาวละมุน แล้วแบบแสงแดดมันสาดมาถึงผ้าห่มผ้าปูที่นอนของเรา เรายังซุกตัวอยู่อย่างนั้นนะคะ กับความสุขในการแบบนอนหลับแล้วก็ได้ไอกลิ่นของผ้าห่มของเราเนี่ยผสมกับกลิ่นของแสงแดด เออ มันเป็นกลิ่นประมาณนั้นทุกคน มันเป็นกลิ่นสบายๆแบบนั้นเลยนะคะ ยิ่งได้กลิ่นแบบเนี้ย รู้เลยว่าทำไมมันเป็น lazy Sunday morning เพราะมันเป็นกลิ่นที่ชวนให้เราพักผ่อน มันเป็นกลิ่นที่ละมุนนะคะ ไม่บาดจมูก ไม่แหลม ไม่หวานจนเกินไปนะคะ ในส่วนตัวเราว่ามันไม่มีความหวานนะ มันเป็นความละมุนละมุนมากกว่าที่จะออกเป็นแนวหวานนะคะ เนี่ยทุกคนให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย เหมือนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ซึ่งผ้าห่มอันเนี้ยต้องเป็นผ้าห่มเหมือนเวลาที่เราไปแบบตามโรงแรมด้วยนะทุกคน เป็นผ้าห่มผืนใหญ่ๆนะคะ สีขาวที่แบบเราไปนอนตามโรงแรมแล้ว แล้วแบบเขาเอามาให้บริการเราอะ มันเป็นผืนใหญ่ที่แบบคลุมเราไปได้ทั้งตัวแล้วเราซุกเข้าไป เราจะได้กลิ่นของผ้าห่มที่มันหอมนะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยนะคะ หลังจากที่ เออเราเคยได้ทดลองมานะคะ เรารู้สึกว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นละมุนที่ติดผิว มันเป็นกลิ่นที่ไม่ทำร้ายคนรอบข้างนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเองนะคะ กลิ่นจะอยู่ติดทนประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะคะ จากเมื่อวันก่อนเนี่ยทดลองนะคะ ทดลองใช้ประมาณ ใช้น้องประมาณสิบโมงนะคะ เอ่อ เย็นๆค่ำๆเนี่ยก็ยังได้กลิ่นอยู่เลยนะคะ แต่เป็นกลิ่นที่แบบเราได้กลิ่นตัวเองนะคะ แต่ถามคนอื่นที่อยู่ข้างๆเนี่ย เขาก็คือไม่ได้กลิ่นแล้วนะคะ อืม อาจจะเป็นเพราะเราฉีดแบบใกล้จมูกเราฉีดที่หน้าอกนะคะ มันก็เลยแบบกลิ่นยังโชยขึ้นตลอดเวลา นะคะ กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ดีงามแบบเป็นกลิ่นสุภาพ เป็นกลิ่นที่ใส่ไปทำงานได้ ไปเรียนได้นะคะ คุณหมอคุณพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ที่แบบ ที่ทำงานในที่ที่แบบไม่ต้องการกลิ่นที่มัน เอ่อ เขาเรียกว่าโดดเด่นเตะจมูกจนเกินไปอ่ะทุกคนกลิ่นเนี้ยมีความเหมาะสมนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันเบาๆสบายๆ ให้อารมณ์คลีน สะอาด สุภาพ ถ้าเราได้กลิ่นนี้นะคะ จากผู้หญิงคนไหนเราจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าเข้าใกล้ น่าเข้าไปอยู่ใกล้ๆ ใกล้แล้วใกล้อีก ใกล้แล้วใกล้อีก อะไรอย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ชวนให้เรา เหมือนตัวเขาเป็นผ้าห่มอะ แล้วชวนให้เราเข้าไปซุก ให้เราเข้าไปกอด ไปหอม ไปฟัดอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ ให้อารมณ์ประมาณนั้นเลยทุกคน กลิ่นมีความติดทนอย่างที่บอกไปนะคะ สำหรับกลิ่น base note นะคะ มันจะเป็นกลิ่นมัดอ่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นผิวกายของเรา มันไม่เหมือนกลิ่นน้ำหอมทุกคน มันเหมือนกลิ่นผิวตัวของเรา ซึ่งไม่ใช่กลิ่นคนอาบน้ำสะอาดมาใหม่ๆ เพราะถ้ากลิ่นอาบน้ำสะอาดมาใหม่ๆ มันจะดูแบบเฟรชๆหน่อยใช่ไหมคะ แล้วก็ มีกลิ่นพวกสบู่อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมันเป็นกลิ่นของ ของคนที่ไม่ได้อาบน้ำแต่หอมอะ ก็คือคนที่นอนอยู่บนที่นอนอะ ในเช้าวันอาทิตย์ที่แสนจะขี้เกียจ แต่มันดันตัวหอมอะ อืม โอ้ยทุกคนมันเป็นกลิ่นที่ดีงามมากๆนะคะ ใครที่ชอบน้ำหอมที่กลิ่นไม่ฉุนมากนะคะ กลิ่นนี้โอเค the best เลย สุภาพ ใส่ไปทำงานได้ ไปพบผู้ใหญ่ได้ ไปเรียนได้นะคะ ใส่ในอากาศร้อนได้ ไม่ทำให้ฉุนจนเวียนหัว แต่ เวลาที่เราฉีดไปในอากาศร้อนเนี่ยทุกคน เนื่องจากว่ามันเป็นกลิ่นสบายๆใช่ไหมคะ มันอาจจะทำให้กลิ่นไปไวนิดนึง ส่วนตัวเราเองยังไม่เคยทดลองไปในที่ที่แบบร้อนๆจนเหงื่อโซมกายออกมานะคะ แต่คิดเอานะว่ามันน่าจะแบบถ้าร้อนมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่โอเคหรือเปล่า สำหรับ Lazy Sunday Morning นะคะ โดยส่วนตัวเราโดยรวมแล้วนะทุกคน ถ้าเต็มสิบคะแนนเนี่ย เราให้อยู่ที่แปดคะแนนนะคะ ก็จะหักตรงที่ เราเนี่ยอยากได้กลิ่นที่มันแบบดังกว่านี้ หมายความว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นกระซิบอะทุกคนแบบหอมอะไรอย่างเงี้ยกระซิบ แต่เราอยากได้กลิ่นที่แบบหอม เออ แต่ไม่ใช่แบบหอมอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากได้กลิ่นตะโกนนะคะ ได้อยาก อยากได้กลิ่นที่แบบ เป็นกลิ่น กลิ่นแบบนี้แหละ แต่อยากให้มันมีความเข้มขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่า ตัวเองฉีดก็ตัวเองก็อยากได้กลิ่นแล้วก็อยากให้คนอื่นได้กลิ่นเราด้วยเนาะ หักอีกคะแนนหนึ่งตรงที่มันไม่มีฝานะคะ เราไม่รู้แบบที่มาที่ไปของเขาว่าทำไมเขาถึงไม่มีฝาเนาะ แต่โดยส่วนตัวอยากให้มันมีฝามากกว่า เพราะว่าป้องกันเวลาที่เราฉีดน้ำหอมแล้ว อากาศเข้าไปหรือไปทำอะไรปฏิกิริยากับน้ำหอมทำให้มันกลิ่นมันเพี้ยนได้หรืออะไรได้อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแล้วมันก็พกพาได้ง่ายทุกคนเวลามันมีฝาใช่ไหม พอมันไม่มีฝาเราพกไปที่อื่น เราคงไม่ได้พกกล่องไปด้วยถูกปะ เราพกไปอย่างเงี้ยมันอาจจะไปหกไปกระแทกกับอะไรได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีฝาก็จะดีกว่านี้นะคะ แต่ก็โดยรวมแล้วให้แปดเต็มสิบค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบน้ำหอมในลายของ Replica นะคะ ก็สามารถไปช็อปกันได้ รู้สึกว่าจะมีที่สยามพารากอนที่ เอ็มควอเทีย อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีบริการสั่งทางออนไลน์ด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อว่าจะชอบ แต่อย่าลืมนะคะ เทสกลิ่นทุกครั้งนะคะทุกคน เพราะว่าหอมของเราไม่ได้แปลว่าหอมของทุกคนนะคะ ไปถามสิบคนก็อาจจะตอบไม่เหมือนกันนะคะ ไม่มีใครตอบเราได้ดีกว่าตัวเราเองนะ ไปลองก่อนทุกครั้งนะคะ อย่าเชื่อรีวิวแล้วก็ไปซื้อตามเลย อาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียเงินแพงๆ โดยที่คุณไม่ประทับใจในน้ำหอมกลิ่นนะ แล้วก็ต้องเสียเงินฟรี แล้วก็ต้องเอาไปขายต่อขาดทุนอีกอะไรอีกนะคะ เพราะฉะนั้นไปลองก่อนทุกครั้งเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ จะได้กลับมาเจอกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ